สวัสดีค่ะทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า Speed Draw เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาวาด Speed Draw แต่ 5 นาที ว้าว อัปเดตมาใหม่นะคะ 5 นาทีอยากลองเล่นมาก อยากรู้ว่าภาพที่วาดออกมาเนี่ยจะสวยขึ้นหรือเปล่าก็ต้องสวยขึ้นอยู่แล้วเพราะมีเวลาเยอะขึ้นเป็นไงคุณยักษ์ตื่นเต้นไหม
เฉยๆ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่อยากโม้เพราะว่าผมเก่งน้องพร้อมจะแพ้พี่หรือยัง
ผมว่าคุณไม่ชนะเลยต่างหากอามูฮ่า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 
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ไหน5 นาทีจริงหรือเปล่าหุย5 นาทีจริงด้วย hot air balloon บอลลูนเฉยๆอะเหรอบอลลูนลมร้อนใช่ไหมโอเคเลยอ้าวแล้วทำไมมันไม่มีสีอะทุกคนอ๋อสีอยู่นี่ฉันก็ว่าสีมันหายไปไหนโถ
ถ้าเดี๋ยวก่อนจะรับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้องฟอกกี้และเจ้าของช่องอย่างนายกบด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ ขอบคุณครับ
ว้าว คือแบบพอ5 นาทีแล้วแบบว่า คือรูปสวยฉ่ำมากค่ะทุกคนแบบ โอ้ชนะแน่นอน อุ้ยอู้
ไม่โม้
เดี๋ยวดูของพี่เลยน้อง บอกเลยว่าชนะ ว้าว
คุณแพ้แน่
ว้าวอุ้ยมีแบบ คนปะน่าจะลางขึ้นบอลลูน สวยมากทุกคน โอ้ ว้ายตายแล้วของใครย่ะ
สองดาวพอ
ไม่ทราบมาก่อนเลยค่ะ
สองดาวพอ
มา เอามาไม่ โอ้อันนี้ก็ น่ารักดีค่ะ เฮ้ยทำไมคนในห้องน้อยจัง ฮะ
อมูฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ขอความยุติธรรมด้วย
น้องพร้อมจะแพ้พี่หรือยัง
เฮ้ยแปลว่ามีคนให้เรา1 ดาวเหรอ ในห้องเมื่อกี้มีเหมือนมีอยู่แบบ4 รูปอะรวมของเราใช่ปะคุณอยากให้เรา5เอาไปว่าให้คนละ2ให้คนละ2ให้คนละ2เหรอ ทำไมอะ
ดูพี่น้องดูพี่น้องหัน
ขอความยุติธรรมด้วยค่ะ
หลังไปดู อมูฮ่าฮ่า
ขอความยุติธรรมด้วยค่ะ
แพ้น้องแพ้พี่
ว้าว my god ทันไหมไม่รู้แต่แบบได้อยู่แหละนะ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะให้4ค่ะ
5 ดาวเลย
5เลยเหรอ
ช่วงแจกแต้ม
เฮ้ย5เลยเหรอน้อง
แน่นอน
เอ้ยน่ารักจังเลยเอาให้4เหมือนเดิมค่ะ
น้องเตรียมแพ้พี่หรือยัง
ให้พูดใหม่ว่าใครจะแพ้ใครกันแน่ให้พูดใหม่ค่ะ
น้องเตรียมแพ้พี่หรือยัง
เงอไอเราให้3แล้วกันนะให้คุณให้3เลยเหรอ
3เลย
แต่มันไม่เหมือนจ็อกเลยอ่ะ
ไว้ เอเลี่ยน
เอ้ยเขาเข้ามาตอน1 นาทีท้ายวะเนี่ยไว้บูลลี่เหรอเปล่านะ
เราพูดตามที่เห็น
เอ้ยน่ารักจังเลย
คุณบ้าหมาบ้านไหน
น่ารักจัง
คุณบ้าหมาบ้านไหน
ไม่คุ้นไม่คุ้นไม่คุ้น
2 ดาวดีกว่า
ไอ้
2 ดาว 2 ดาว
ถ้ากดไม่ทันนะ
2 ดาวอะ
ถ้าไม่ชนะคือไม่รู้จะพูดไงนะจริงๆแบบ อ่ะ
เราอยู่เท่ากันน่ะ
จะ จะบ้านี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันทำไมอ่ะทุกคนทำไมอ่ะอุ๊ยมีคนพิมพ์ว่าพี่กอยด้วยฮะ นอยอ่ะทุกคนนอยอ่ะ5 นาทีอ่ะกับแบบหมาน้อยของเราอ่ะไม่น้อยนะคะอันนี้มาโจทย์สุดท้ายเหอะจริงๆฮะคืออะไรอ่ะอุ๊ฟคืออะไรอ่ะอุ๊ฟเหรอแบบอุ๊ฟตกใจอย่างเงี้ยเหรอคืออะไรคุณ
คิดว่านะคืออะไรอ่ะ
ใช่ปะมันคือแบบอุ๊ฟเงี้ยเหรอ ไม่รู้แต่ว่าเราเจออันหนึ่งเราว่าตามนี้แล้วกัน คือไม่รู้มันคืออะไรทุกคนเสิร์ชหาแล้วแบบว่าเจออันนี้ก็อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ ว้าว ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรทุกคน คือ search เจอเนี้ยน่าจะนี้แหละมั้งชื่อไม่อาจทราบเหมือนกันนะคุย
แหกจด
คืออะไรอะคุณยาตัวละครที่ชื่ออุ๊บเหรอ น้องอุบอิบ
วาดไปมั่ว อยากวาด
โอเคฮะ
โห
นี่1 ดาวเลยเอา2ก็ได้อะคือเขาอาจจะถูกก็ได้นะโอ้ย FC พี่กายเหรอ FC พี่กายเหรอเนี่ย
หนึ่งดาวพอ
อ้าวเฮ้ย FC พี่กายเหรอนี่เลย FC พี่กอยนี่ แมวเหรอน้องแมวหรือเปล่านะเฮ้ยแม่ผมไม่เห็นรูปอ่ะ
มันไม่ได้วาดไง
เอา1 ดาวแล้วกันนะให้แบบคะแนนสงสารที่วาดไม่ทันงอยอูฟู เฮ้ยทำไมคนมันน้อยจังอ่ะ
น้องเตรียมแพ้พี่หรือยัง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
น้องยังไม่ชนะพี่เลยนะ
มันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
น้องยังไม่ชนะพี่เลยนะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมอ่ะ
พี่เก่งไง
ใช่ละไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละทุกคนมันแปะแปะละเฮ้ยแบบฮะไอ้นี่อะนะที่แบบไม่วาดรูปอะไรเลยแต่ได้12
พี่เก่งไง
แต้มนะคะที่เราแบบฮะ อีกสักตาได้ไหมแบบมันเกิดอะไรขึ้นนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยไว้ขนตาเหรอใช่ปะตัวนี้แหละคือไม่แพ้แน่นอน เอาเถอะแกฉันแพ้ฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะถ้าฉันแพ้มันจะพูดไงแล้วอู้ ว้าว ขนตางอนเชียนะ เป็นไรอะน้อง
เตรียมแพ้พี่ได้ยัง
พี่บอกเลยว่าพี่ชนะ คือไม่ชนะก็ไม่รู้จะไปเล่นที่ไหนแล้ว จริง ขนตาน้อยไปหน่อยนะคะอันนี้แบบโจทย์คือขนตาแต่นี้แบบเน้นตา ชนะให้3ค่ะ ต้องมีขนตาถึงจะชนะ โอ้ก็3ละกันนะ ตาเองแตง ฮะ
มีคนดัง
ใช่หรอ อุ้ยมีคนดังหรอ ให้2ละกันนะคะ น้อยอ่ะ คือแบบ คือสวยทุกตาว่าสวยทุกตาแต่แบบ อ่ะ แค่จะบ้ากาคือแบบ
พี่สงสารนะพี่ให้5ดิ
น้องก็ให้พี่ทุกตาอยู่แล้วไม่ห้านะ
<laughs>
<laughs> แต่ทำไมพี่ยังไม่เคยชนะเลยอ่ะ ได้ยัง เฮ้ย แปลกๆนะ แกว่ามันแปลกๆปะ แกว่ามันแปลกๆปะ คือถ้าจะเล่นแล้วแบบ ทำแบบนี้นะ เลิก งอน งอนมาก ไม่คุยด้วย ทำไมแบบไปทำกันแบบนี้อ่ะ ทำกันได้ลงอ่ะ คือ11ดาวอ่ะแก แล้วแบบกี่คนอ่ะ ดูไว้นะคะ ผู้ร้าย ดูผู้ร้ายหน้าผู้ร้ายไว้นะคะ ใครเป็นผู้ร้าย คุณอยากหรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่ ผมอะโหวตให้คุณแค่1